ไม่ชอบเลยคลิปแบบเนี้ยไม่ชอบปิดคลิปได้แล้วโบไม่ต้องถ่ายแล้วพอเหอะโบอย่าโดนมือ โบ
เล่นเกมเสียงดังมาก อะไรก็ไม่รู้โวยวายอยู่นั่นแหละคนจะทำงานจะไลฟ์สดไม่ได้เลยเดี๋ยวเราจะไปป่วนบ้างจะได้รู้ว่าแบบว่าเวลาโดนป่วนการทำงานเป็นยังไงทุกคนไปแกล้งนนท์มั่งเสียงดังชิเป่ง เราทำอะไรอ่ะ
เกมแป๊บนึง
ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
โอ้โหตายเลยโบ
เอาตายแล้วเหรอมาเดี๋ยวเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้แบบโบเป็นเชียร์ลีดเดอร์มหาลัยเก่านะเว้ย
อย่ากวนอย่ามากวน
นนสู้สู้
เอาดีๆ
นนสู้สู้เขาเป็นเชียร์ลีดเดอร์มหาลัยเก่า
เดี๋ยวค่อยถ่าย
เดี๋ยวเขาทำให้ดูเขาทำให้ดูเวลาเต้นลีด1 2 1 3 1 2 2 1
โบขอละขอ ไม่ชอบเลยคลิปแบบเนี้ย
ทำไม
ไม่ชอบ
บอกรักนะคนดูหน่อย
แล้วนะจุ๊บจุ๊บ
พูดเพราะๆพูดหวานๆหน่อย
แล้วนะจุ๊บจุ๊บแล้วนะจุ๊บจุ๊บ
มองกล้องด้วยมองกล้อง
แล้วนะจุ๊บจุ๊บ
วันนี้เขาใส่แว่นสีแดงสวยไหม
ไหน
แว่นสีแดงเขามีของเธอด้วยนี่ของเธอเขาซื้อมาให้โคนของโบวี่สีแดงนะคะของนนท์จะเป็นสีเหลืองนะคะทุกคนนนท์
สวย โอ้ตายเลยโบเอ้ย
ใส่สีเหลืองสองชั้นเหมือนกันเหมือนกันนนท์ต้องใส่ แบบนี้แหละอุ้ยใส่แว่นสองอันอุ้ยเฟี้ยวว่ะวัยรุ่นเฟี้ยวว่ะไหนอะโบช่วยเล่น
ไม่เอาโบเกินแล้วเอาไปเลย
นี่โบเดี๋ยวโบช่วยยิง
โอ้โห
โอ๊ยมัน
ขอหน่อยเออ
ขอโบช่วยยิงหน่อยดิกดตรงไหน
โบ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันเกินไปอย่างเงี้ยมันเล่นไม่ได้ขอเล่นหน่อยดี
อุ้ยซื้อมีฮูดด้วยเหรอ
อย่างเงี้ยเกินไปเล่นอย่างเงี้ยดูดิ
ซื้อมีฮูดด้วย
โบ ตายแล้วโอ้โห
ซื้อมีฮูดไงมันต้องใส่ฮูดแบบเท่ๆเป็นยูทูบเบอร์แบบฝรั่งยูทูบเบอร์เท่ๆ
โบ มองไม่เห็นนะนนตายอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย บอกว่าโบจะไปเรียนร้องเพลงรอโควิดหาย
แต่เลยไปเลย
ทำเพลงที่สอง
โอ้ยนี่ก็โหดจังเอาเลยเต็มที่เลย
มกราคมกุมภา มีนามีนาเมษา เธอปรับโหมดเอ็กโคลองร้อง
เออฮัลโหล
นนลองร้องดิ
ฮัลโหล
แล้วเพลงต่อไปใครอยากให้นนร้องคู่โบวี่นะคะทุกคนคอมเมนต์บอกเลยค่ะน้องนนลองร้องเพลงหน่อย
สวัสดีครับ
ให้แฟนคลับได้ฟังเสียงนนนะคะ
จ้ามกราคมพา
ข้าวครับกับข้าว
เอาเพลงทนเอาเพลงทนดีกว่าพี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่ดีก่อนโต อยู่กับพี่แล้วมาดูแล้วเนี่ยทนน
โอ้
นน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 น
ขอหน่อย โบ
นอน
ครับ
นอนปลาหูหนึ่งแม่กองสามเข่ง20 มา
เฮ้ยโอ้โหแตกเลย
อุ้ยเขาว่าเขาเป็นต้องเป็นนักดนตรีบ้างขนมป๊อกโกแลตขนมป๊อกโกแลตขนมป๊อกโกแลต สวัสดีครับผมเจ็บแบบโหอยากโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงให้โผล่ลงไปให้อยากขาดงานบวช
เหนื่อยปะ
ทำไมอ่ะ
เหนื่อยไหม
ออกกำลังกายร้องเพลงอยากออกกำลังกายทุกคนออกกำลังกาย
ขอเหอะตอนเนี้ยอย่าโดนตัวนะ
เฮ้ยมันคือที่กระโดดที่กระโด
โบ
ด ออกกำลังกาย ออกกำลังกายทุกคน
โบขออย่าโดนมือน้องขออย่าโดนมือ
มันสนุกมั้ยอ๋อ
โอ้ยโบ มึงก็จะตายแล้วน่ะหัวจะโขกโต๊ะอ่ะน่ะ
เจ็บอ่ะไม่เล่นแล้ว
ปิดคลิปได้แล้วโบไม่ต้องถ่ายแล้วพอเหอะ โบโอ้โหบอกไอโยจะโดนแขน เฮียเลย โบ
เอ้ยท้องเสียปวดท้อง
โบ
ปวดท้องอ่ะนอน
โบ โอ้ยโบ โหไปขี้เหรอว่ะ โบน่าเกลียดทำอะไร
นี่เต้น TikTok กันเธอจะ1 ล้านแล้ว600,000แล้วทุกคนฝากไปติดตาม TikTok โบวี่ด้วยนะคะมาเดี๋ยวเรามาเต้น TikTok กันดีกว่า
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างได้ซื้อปลากระป๋อง
โบอย่าโดนมือโอ้โหตายเลยว่ะโอ้เล่นเกมอย่ามายุ่งได้ไหมเนี่ย โบตายโอ้โหแม่ง โบโดนมืออีกแล้วขอร้องอย่าโดนมือ อย่าโดนมือระเบิดปลาไปไหนน่ะโอ้โห
เอาไว้โยกับคนที่ใช่
โบ
จะเก็บสะโพกใช้
อ่ะไอ้ห่าเต้นแม่ง
จะเก็บสะโพกเอาไว้โยกับคนที่ใช่
โอ้ยทุกคนนอนโดนปลาฉลามกัดหัว เฮ้ยทุกคนนอนโดนปลาฉลามกัด
โบวะ โอ้ยโอ้ยโอ้โหเจ็บเลย
นอนโดนปลาฉลามกัด
เฮ้ย
ตีปลาฉลาม
โบ โอ้ยเจ็บมึน โอ้ยโอ้โหมึนจริงอันเนี้ยเจ็บเลย
ปลาฉลามมันกัดหัวต้องตีให้ตาย
โบเวลาโบทำอะไรจะไม่ทำเลยนะมันเจ็บโบ
ใช่ เจ็บจะ
โบ ไม่เล่นแล้วแม่ง
เจ็บจะไปไหนอะ
ต้องถ่ายแล้วพอแม่งลงด้วยคลิปเนี้ย
นอนมันเกิดแล้วทุกคนเดี๋ยวเราตามขึ้นไปดูกัน นอนไปแล้วทุกคน นอนนอน เธอ ล็อกห้องทุกคน นอนมันล็อกห้อง นอนมันล็อกห้องนอน
โบวี่ถ่ายคลิปแกล้งนนท์ใช่ไหมเดี๋ยวนนท์จะแกล้งคืนแล้วกันทำเป็นแกล้งงอนแล้วกันแล้วก็แบบว่าต้องไปเปิดประตูให้นะทีนี้เราก็ไม่ต้องลงไปข้างล่างไม่ต้องเล่นเกมข้างล่างแล้วอยู่ข้างบนสบายใจเล่นเกมทำงานสบายใจบนนี้นะครับทุกคนมาตอนนี้โบวี่ก็คิดว่าผมงอนหนักแน่ๆเลยแต่ไม่เป็นไรครับไหนๆโบวี่ถ่ายคอนเทนต์แล้วผมขอรีวิวโน้ตบุ๊กเลยแล้วกันทุกคนนี่โน้ตบุ๊ก ASUS Laptop M515UA EJ002TS ราคา 21,990 บาท มาพร้อม CPU AMD Ryzen 5 5000 Series รหัส 5500U โดยใน 5000 Series มาในสถาปัตยกรรม ที่ถูกพัฒนาขึ้นจากเทคโนโลยีการผลิตขนาด 7 นาโนเมตร เพื่อให้ประหยัดพลังงานได้มากขึ้น กินไฟน้อยกว่า แต่ประสิทธิภาพมากขึ้น แกนประมวลผลสูงสุด 6 core 12 thread Cache Memory รวมสูงสุดถึง 20 เมกะไบต์ ประหยัดเวลากับการตอบสนองเพื่อให้งานเสร็จทันเวลา CPU รองรับได้กับทุกอุปกรณ์ และเทคโนโลยีในอนาคต คุ้มค่า คุ้มราคา ในประสิทธิภาพที่ดีกว่า GPU แรงกว่า ประสิทธิภาพแรงกว่า ชิปการ์ดจอแยก FX Series RAM 8 GB DDR4 Hard Disk 512 GB M.2 SSD AMD Radeon Graphics แบตเตอรี่ 2 Cell Li-ion หน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว Full HD ระบบปฏิบัติการ Windows 10 64 บิต และยังมี Office Home and Student 2019 นะครับผม น้ำหนัก 1.84 กิโลกรัม ไม่รวมแบตเตอรี่ มีโปรโมชั่นนะครับ เมื่อซื้อโน้ตบุ๊กที่ใช้ CPU AMD ราคา 20,000 บาทขึ้นไป ฟรี Xiaomi Deerma Spy Mop TB 500 มูลค่า 320 บาท เริ่มตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน 2564 ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้ครับผม ใครที่สนใจสามารถหาซื้อที่สาขาที่ร่วมรายการตามนี้เลย โคตรเจ๋งที่ชาร์จเนี่ยเล็กมากเหมาะสำหรับทำงานมากๆเลยนะ คือแบบมันพกพาน้ำหนักเบามากทุกคนลองถือดูนะ น้ำหนักเบามาก โคตรเบาอ่ะ ปล่อยให้โบวี่ง้อต่อไปนะครับ
เปิดให้หน่อยไม่แกล้งแล้ว
แกล้งมาแกล้งกลับไม่โกงเสมอกลาง 1-1
มันร้อง
บิดลูกบิดใหญ่เลย บิดให้พังยังไงก็ไม่เปิดหรอกครับ ทีนี้เราก็ทำงานเล่นเกมอยู่ข้างบนอย่างสบายใจนะครับ ผมไม่มีใครมารบกวนนะ
ทุกคนมันไม่ยอมเปิดเอาไงดี เดี๋ยวโบวี่ใช้ไม้แข็ง เธอถ้าไม่เปิดเขาพังเข้าไปแล้วนะ
จะพังเข้ามาว่ะ เดี๋ยวเอาโน้ตบุ๊กไปอวดโบวี่ก่อนทุกคน
นนท์ถ้าเธอไม่เปิดเขาถีบแล้วนะเขาโกรธจริงนะ
มีโน้ตบุ๊กไม่โกรธหรอกเล่นข้างบนก็ได้
แล้วจะให้เขาง้อทำไมเราห้องไหม
แกล้งมาแกล้งกลับไม่โกงอะครับ
ก็ไม่เป็นไรโบวี่แกล้งสำเร็จแล้วโบวี่แกล้งสำเร็จแล้วนะคะทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
อะไรโน้ตบุ๊กใหม่โน้ตบุ๊กใหม่อะครับ
ไม่ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โบวี่ด้วยนะคะแล้วก็อยากให้โบวี่แกล้งอะไรนนท์นะคะก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างนะคะ
มีหรือเปล่า เบอร์เฮ้ยอย่าเข้ามาเข้ามา เธอ
เอาไปด้วยข้อเล่นด้วยบ๊ายบาย
โอ